คุณเคยทำสิ่งที่ตัวเองไม่คิดจะทำไหม แล้วทำไมถึงไม่อยากลองสักครั้งล่ะ ก่อนหน้านี้2วัน ผมได้นัดเพื่อนเพื่อที่จะไปปั่นจักรยานด้วยกันในวันนี้ ซึ่งจุดหมายของเราในวันนี้ก็คือ จุดชมวิวเขายายดา โดยการเดินทางครั้งนี้ ผมได้ยืมจักรยานของเพื่อนเพื่อที่จะมาปั่นขึ้นเขา ได้ตื่นเช้าแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นพระเดินบิณฑบาตคือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ฮะระยะมันเหลือกี่ตัว
ก่อนที่จะปั่นขึ้น ผมได้เช็คความพร้อมของจักรยานและตัวผมเอง ซึ่งเส้นทางในการขึ้นเขาก็โหดพอสมควรเลยแหละ ส่วนใหญ่เป็นทางชันประมาณ 90% ผมก็ไม่รู้ว่ามือใหม่ในการปั่นจักรยานแบบผมจะรอดหรือเปล่า แต่เราก็ต้องลองกันสักครั้งแหละ ตอนแรกผมก็คิดว่าปั่นขึ้นเขาก็คงง่ายๆแหละ แต่พอได้มาเจอกับตัว มันก็ไม่ง่ายเหมือนที่คิดเลย เส้นทางขึ้นที่ชันทำเอาคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอย่างจริงจังแบบผม สาหัสเลยทีเดียว คือในชีวิตเท่าที่จำความได้ ผมไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน
เหนื่อยกว่าที่คิดนะครับ
จากที่จะมาปั่นขึ้นเขา ต้องกลายมาเป็นเข็นขึ้นเขาแทน ค่อยๆขึ้นช้าๆก็ดีเหมือนกัน อย่างน้อยเราก็ได้เสพบรรยากาศระหว่างทางขึ้น
ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พอขึ้นมาถึงบนจุดชมวิว ผมก็คิดได้ว่าบางทีการได้มาถึงจุดหมาย ก็ไม่สำคัญเท่ากับการเอาชนะใจตัวเองได้ เพราะแค่คุณได้เริ่ม คุณก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว อีกครึ่งหนึ่งก็คืออุปสรรคระหว่างทาง ถ้าเราเอาชนะใจตัวเองได้ แค่นี้คุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เพราะถ้าคนอย่างผมทำได้แล้วแล้วก็ คนอย่างคุณทำได้แน่นอน